เกิดตรงนี้อีกแล้วอ่ะเป็นหมอด่านโรงพยาบาลอ่ะมันมีแต่ไม่มีอยู่ไม่กี่ด่านนะ ปั่นเครื่องปั่นเครื่อง เยี่ยมมาก เอาวะ ว่าเกชาต้องมาแหละเลยตรงนี้ เฮ้ยเกชาอยู่ข้างล่างฮะอย่างนี้มีตังค์แน่นอน อย่างนี้ตียับยับแน่นอนครับผู้อย่างรู้โดนตียับยับ มองเห็นเลยฮะว่าเกชาเนี่ยอยู่ตรงนี้ ราชาฝ่ายศัตรูอยู่ตรงนี้ เฮ้ยเกชาเห็นผม เฮ้ยโดนดักโดนดักผมโดนมุกเดิมเหรอเนี่ย อ้าวส่งโน้ตตัวเอง ตายแล้วเพื่อนที่อยู่ตรงนี้ บังให้ผมหน่อย วิ่งติดวิ่งติด ดีโดนเสีย เกชายไล่อย่างดุครับ ผมซื้อนาฬิกามาทำไมวะ โคตรเปลืองตังค์เลย เฮ้ยราชาปั่นขึ้นอย่างนี้ หรอ หรออย่าปล่อยให้ราชาปั่นเครื่องฟรีครับ เนี่ยคิงมันยืนชิวเลยเนี่ย อ๋อไม่ใช่ คิงมันเป็นผู้อย่างรู้กี่ตัววะเนี่ย เกชายังตามมาอยู่ฮะ ฝั่งนู้นเลือดเต็มฝั่งเราก็เลือดเต็ม ว้าเกชายังตามผมอยู่ฮะ เอ้ยคิงฝั่งนู้นเขาเลือดเต็มเอาเรื่องจัด เอ็น ผมรู้สึกว่าไม่ถนัดอย่างแรงอะตอนนี้ มาแล้วครับไหลยาว ไปไม่แน่น นกแตก แอบมองแอบมองแอบมองเธออยู่นะจ๊ะ ปั่นเครื่องกันเสร็จแล้วฝั่งนู้นแหละ ฝั่งเรา 0% ราชาก็เลือดเต็ม ปีศาจแมงมุมไปฆ่าราชามัน ได้โปรดอย่าให้ผมต้องวิ่งครึ่งชั่วโมง ได้โปรดราชาฝั่งมันเลือดยังเต็มอยู่เลยลดไปนิดนึงแล้ว เกชาตามผมไม่หยุดเลยฮะ ตัวนี้ไล่ดุจริง ล่วงอ่ะเกชาล่วง ตายแล้วครับเกชาล่วงหล่น ฆ่ามันให้ได้เจ้าแมงมุม เจ้าปีศาจแมงมุม เปลี่ยนลายวิ่งบ้างฮะเขาจะได้แบบว่า ดักเราไม่ถูก ต้องเปลี่ยนบ่อยๆครับผมลายวิ่ง ผู้ยังรู้เลือดลดแค่ปริ่มเดียว เอ้ยลดอีกแล้วครับผมฆ่ามันเจ้าปีศาจแมงมุม จะเบี้ยไปจ่าเอกเกอิชาไหม ยังวิ่งอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ว่าเกชามันอยู่บนหัวผมนี่แหละ มันเห็นผมแล้วฮะเกชา พยายามวิ่งแบบว่าเปลี่ยนลายบ่อยๆครับผมเขาจะได้ดักเราไม่ถูก เออ งงอะดิ งงอะดิ ตีโดนไม่ได้เลีย เกชามันดักผม สู้เขาปีศาจแมงมุมอย่าให้มันหิว ปีศาจแมงมุม เออมีนกมาบังเกือบชกสุดขีดแล้วผมอะ แต่ผมว่าไม่น่าโดนชกนะเมื่อกี้ อย่างมากก็แค่เจ็บ เจ้าเกอิชา ไปตีไม่ได้เสียล้ม อย่าลืมฮิวกันด้วยนะ ล้มมาฮิวกันด้วยไม่งั้นแย่ คิงมันอยู่บนตึกเจ้าปีศาจแมงมุม ถ้าเป็นหมอมันหิวเต็มไหมเนี่ย ปีศาจแมงมุมฆ่ามัน ผมวิ่งมาเจอปีศาจแมงมุมว่ะโอ้ยโดนแล้วหนึ่งแผล เอาว่ะ ฮิวฮิวฮิว ฮิวติ่งฮิวติ่ง สวย พุ่งไป ตีโดนผู้อย่างรู้ ปีศาจแมงมุมต้องฆ่าผู้อย่างรู้ไม่งั้นวิ่งกันครึ่งชั่วโมงแน่นอน เออยิงผู้ยังรู้แมงมุมเกชาล่วงฮะ เลือดเต็ม ฆ่าผู้ยังรู้เร็ว พุ่งไป วิ่งมาเออได้ไม่โดน มาวิ่งวนวันนี้กัน ล่วง เรียบร้อยหิวหิวหิว หิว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  เอ้า <laughs> ไม่อยากรู้เราลงไปทำไมเกจามองผม มองกันมองกัน พยายามหามุมมองกันสิไม่ได้หรอก ล่วง <laughs> โดนสตันล่วงไปแล้ว เอ้ยขึ้นมาแล้วโอ้ล่วงอีกรอบ มันน่าจะวนขึ้นมาแล้วอะ ผู้ยังรู้ยังไม่ตายเจ้าเกชาเจ้ายังตามเราอยู่ ข้ามันปีศาจแมงมุม ปีศาจแมงมุมต้องสู้ๆนะ โอ้ยโดนตีเจ็บ ไม่ไรฮิวต่อ เฮ้ยมันมองอย่าให้มันขึ้นมา โอ้เกชามันจะบิงขึ้นมา เกชาแมงมุมไปฆ่ามัน เกชาขึ้นมาแล้ววะ เอาอ่ะ นกมา เออสวย ผู้ยังรู้ฝั่งมัน ยังจุแมงมุมเราอยู่นะฮะเราต้องวิ่งกันไปยาวๆ มาเกชาดักผมว่ะ ไม่ได้ พลังของหมอต้องรู้จักไว้นะ ลงเบ้าลงเบ้ารูอะลงรูเบ้า เร็วเร็วเร็วเอาตีไป บิงไหมบิงชัวร์ พยายามหามุมมองอย่างฮะแต่ไม่ได้ ติดอะไรติดอะไร เอ้ยผู้อยากรู้ฝั่งมันเลือดเต็มแล้วแต่ว่าเคยโดนนั่งมาแล้วหนึ่งทีใช่ไหม บอกว่าชื่อแดง อีโอ้ยโดนแล้ว อย่าแล้วโอ้ยโดนแล้วสองแผลต้องไอ้นี่แล้วแหละ สวยละมันดักผม นกว่ะหิวหิวหิว ไป หิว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  เป็น หิว หิว ตีไม่ถึงไอ้จอยมันบล็อกทาง จริงๆ หิวไอ้จอยบล็อกทาง ไอ้จอยบล็อกไม่ให้ปีนฮะ มันชิวขนาดเอาจอยมาบล็อกเลยวะ ไม่ได้หรอกไอ้จอย ตีติดเออหิวอีกหิวแล้วหิวอีก เอาบล็อกกันเองบล็อกกันเอง โคตรปวดเลย จะเต็มแล้วครับเลือด เอ้ยติด ปีน หิว เลือดเต็มแล้วครับ ไปแล้วครับเอ็นเป็นดักเดลแล้วยังรู้อะตื้อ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 เลือดเต็มตื้อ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  ไม่ได้ ไปแล้วครับ มินตัง17,000เพื่อนจ๋าช่วยด้วย เออตีโดนผมไม่เป็นไร เดี๋ยวฮิวใหม่ เดี๋ยวฮิวใหม่หมอวิ่งไวอยู่แล้ว เฮ้ยมันดัก ได้แล้วโดนเกชาดัก ปัง ตัวทอง ตีโดนไม่ได้เสียไหม แมงมุมช่วยด้วยแมงมุมแมงมุมเฮลมี แมงมุมเฮลมี เออแมงมุมหิวให้เย่ โอ้แมงมุมเข้ามาหิวให้ผมนั่นแหละเจ้าปีศาจแมงมุม